ครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้บรรยากาศยามสวยเนาะ เฮ้ยแรงครับพี่น้อง ฟ้าฮ้องบุ่มบั่มบุ่มบั่ม เป็นฝนเป็นลมเป็นมาแต่บ่ตกครับมาฮอด สำเนียงจักจันนะครับแต่ละมื้อ น้ำสระก็แห้งนะครับ ควายก็บ่มีหญ้ากินแล้วครับ แห้งแห้ง พาลงมาห้วยครับมื้อนี้มากินน้ำห้วย เพราะว่าน้ำสระแห้งหมดแล้ว ครับบรรยากาศแดดร้อนครับ ควายเล็มหญ้ารอห้วยครับผม จุ่มจิ้มครับ จอยแห้งครับ ลงโลดกับจอยที่กันครับมีแต่ นางพรรษานะครับอ้วนกว่าหมูพอเป็นทองครับ ทองง่ายใกล้คลอดแล้ว กับน้องไส้ครับตัวล่า หลังจากพ่อหญ้าเขียวโดนครับ ลงมากินน้ำห้วยท่านได้กินน้ำนะครับ ลุยปลาพักแว่นก่อน โอ้ยแรงครับครับสกลนครปีนี้ เกิดมาไม่เคยพอเคยเห็นครับ นอกจากฝนมาตกกันน้ำอยู่ซักก็ยังแห้งครับ สูบน้ำอากาก็ไม่ได้ ปรากฏการณ์เอนิโยเพิ่นว่า คือสิโยยุโยดีเลยพี่น้อง แรงมาหลายปีได้เนี่ย ปีกายนี่ก็บ่นักแล้วปีนี้นักกว่าปีกายเนี่ยมาจังไดบุเนี่ย โอ้ย นี่นะครับห้วยหานครับ ลอกไปปีกายปีก่อนเนาะ คันคือคู่ปีก็ บ่มีน้ำพออมแล้วครับป่านนี้ ถามว่าในลอกครับแต่นี่เพิ่นลอกแล้วกันยัง อย่าขาดว่างนะครับเนี่ย แรงคักแรงแน่ครับ เข้าไปอามาปลาสะกระดับปลาหวยกระที่รับเพื่อกันนะครับเนี่ย ยังไม่ยอมลงน้ำนะครับ ลุยงาเลยครับตอนนี้ หากิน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  คะแนนจะลวงไปทั้งไหม คือหาลีอยู่ห้องเมื่อกันละคนก็ได้ฮ้อนมาไว้ครับ เด็กหน่อยลงน้ำแล้วครับฮ้อนแห้ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เป็นกำลังใจให้ครับช่องเทบ้านครับผม